อก ซี พี มาโคตรนาน แล้วมึงออก บี ที ก่อน ซี พี ออกนิดเดียวคือแบบอืมมึงไม่เห็นคน มึงไม่เห็นใจคนไม่คนไม่มีเงินบ้างเหรอ ชิบหาย
ดาวเคลประกอบไปด้วยหก nation เคสแซงจูรี่ ดราก้อนเอ็มพาย ดาร์กสเตท บรันเกส สโตเชียอาผมผมเหมือนลืมอะไร อ๋อ Lyrical Monsterio นะครับ ครบหกยังวะ เอาครบหกแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นดวงดาวที่มีพลังอันลึกลับที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ โอเค เราเลิกเบียวกันก่อน ขอต้อนรับสู่ช่วง
ชื่อดาวนั้นก็ โอเค
อ่ะชื่อชื่อดาวเคลครับชื่อขอต้อนรับสู่ช่วงอนิเมะทอล์กนะครับ และวันนี้เรามีคนมาด้วยนะครับ แต่แป๊บหนึ่งอนิเมะที่เราจะมาพูดในวันนี้คือ Vanguard คือ Cardfight Vanguard ดี วาย ซี ไม่ใช่ Z นะ เพราะว่า Z นี่เป็นสำเนียงคนไทย แต่แล้วแต่คนเรียก เวลาคุณออกเสียง Z เนี่ย คุณจะออกเสียงคำว่า Z บราก็ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> คุณ
อืม
คุณอาจจะงง แต่ C Zebra โอเค โอเค เชิญครับคุณอ่าน้องคิว
โอเค
อ่ะ
โอเคครับ
อ่ะ บอกความเป็นมาของดาวเคหน่อย
ก่อน โอเค ก่อนที่เรา ถ้าใครเคยดู Cardfight Vanguard มาก่อนที่จะเป็นภาค Overdress เนี่ย เราจะรู้กันว่ามันจะเป็นระบบ clan นะครับ ก็คือมีเอ่อมี Royal Paladin Kangelo นู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่จะเข้าภาคของ Overdress เนี่ย เรายังมีกีเซ่นะครับ แล้วก็มีได้รับการรับการอวยพรจากเมสยาอยู่นะ มันมันก็เลยแบบว่ามีเป็นเผ่าต่างๆ เป็น clan ต่างๆ แยกนะครับ
แล้วก็
อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ดาวเคลแต่ว่าถ้าอิงจากก่อนภาค
อ่า
Overdress เขาบอกไว้ว่าเวลาที่ fighter เขาสู้กันเนี่ย ที่ดาวเคเว้ย ที่ดาวเค clan เขาก็สู้กันด้วยเหมือนกัน เฮ้ย ผมเลยแบบ ฮะ ใช่เหรอวะแต่นั่นคือคำพูดจากทาคุโตะนะครับ
เออ
หรือคนที่แบบว่ารู้เรื่องของ รู้เรื่องว่า อ่า ดาวเคมันมีอยู่จริงๆ
เออ
อ่า
นี่เลย ดาวเคลน่ะ
เขาบอก
มีอยู่จริง
อยู่จริง แหม
เออ
นั่นแหละครับ ก็เป็นสงครามนะครับ ระหว่างการสู้ คือตอนที่เราเบียวเล่นการ์ดกันเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเขาก็สู้เหมือนจริงๆเหมือนกัน
อ่า
เออ ผมก็เลยแบบโอ้ ว้าว แม่งมีจริงว่ะ อ่ะ
คือคืองี้
ทีนี้
อ่า ที่ผมมาสนใจ ดี วาย ซี อ่ะ ผมต้องบอกก่อนนะว่า Overdress อ่ะ ผมทิ้งเพราะว่า ผมให้เหตุผลว่า พระเอกอ่ะ
มันเลี้ยวไป
เปล่า พระเอกอ่ะ มันเกย์ไป
เออก็ลูกพี่ของแม่นี่ไง
คนนี้เหรอคุณลูกพี่อะ
ใช่ เท่ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ใหญ่จัง
คุณเข้า เข้า เข้าใจไหมว่าภาค
<laughs>
Overdress อะมันขายเกย์เกินไป คือผมไม่ได้เหยียด แต่ผมรู้สึกว่ามันยัดเยียดตรงที่ว่าพระเอกต้องแต่งหญิง เออ ผมเข้าใจว่าพระเอกแม่งอยู่ในสังคมที่แบบครอบครัวแม่งเป็น toxic relationship อะ ครอบครัวแม่งแต่งบังคับให้พระเอกแต่งหญิงเพราะว่าพระเอกหน้าสวยเกินไป
ครับ
ให้เหตุผลว่าพระเอกหน้าสวยก็เลยต้องจับแต่งหญิง
ครับแล้วก็
เออ
และอีกเหตุผลหนึ่งคือ พระเอกเป็นลูกคนเดียวที่เป็นผู้ชายครับ อืมพี่สาวเป็นผู้หญิงหมดเลย
ใช่ ใช่
ว้าว
คือ คือด้วยความที่ว่า อ่ะ บางคนที่ดูซับญี่ อ่า ภาคญี่ปุ่นซับไทยมาจบแล้ว บางคนก็บอกว่าพระเอกในเรื่องนี้ ในเรื่อง Overdress คือพระเอกที่แบบก้าวข้ามความ ความแบบ เอ่อ เรียกว่าความ ความกลัว คือความ ข้า อ่า ก้าว กล้าที่จะเผชิญหน้ากับ กับสิ่งที่แบบต้องเจอ อันนี้คือพระเอกที่แบบพัฒนา แต่ผมมาดูไม่จบ ผมเลยแบบ ผมขอ <chuckles> ผมอาจจะแบบอคติเกินไป แต่ผมไม่ชอบตรงที่ว่า Overdress อะ มันจริงจัง มันไม่มีความที่แบบ มันไม่มีความเหนือธรรมชาติที่เราเคยดูมา คือ คือ คือผมอะ กลับมาดู Vanguard ตั้งแต่ภาค G แล้วก็ G Next แล้วก็ภาค Remaster ที่เป็น Buster Blade
อ๋อ
Buster Blade เอ่อ Buster Blade V Power <chuckles> ผม
โอเค
ผมเรียกว่า V Power ได้ไหม
อือ ๆ ๆ ๆ เอาจริง ๆ ผมก็ดูเกือบครบทุกภาคนะ แต่ว่า V Power เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น The Movie หรือเปล่า
มัน มันคือภาค
หรือว่ายังไงอ๋อ
มัน
หมายถึงว่าภาค Vanguard V ใช่ ใช่ไหม
ใช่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  แต่ แต่คือแต่คือพี่
อา ๆ มัน
พี่เรียกว่า V Power
ถ้าเป็น Vanguard V เนี่ย มันจะมีแบ่ง arc เป็น V ปกติ แล้วก็ V Dimension อา
อ่า
เพราะว่าช่วง V Dimension เนี่ยเป็นการแข่งระดับมัธยม
เออ
อ่า ประมาณนั้น
อาร์ค อาร์คที่ชอบที่สุดใน Vanguard V คือ อ่า อาร์ค ไอหัวเขียว จำชื่อมันไม่ได้ แต่อาร์คนั้นชอบสุด
หัวเขียว
เออ ที่มันใช้
เล่น
ที่ ที่มันใช้เกรดห้า
เล่นแคนไหนวะ
เออ ที่มันใช้เกรดห้า
อ๋อ คุณชิน อา
เอ่อ อาร์ค อาร์ค นั้นน่ะชอบสุดเพราะว่าเป็นอาร์คที่รู้สึกว่ามีความเบียว
คุณชิน
เอ่อ มีความเบียวดาวเคเข้ามาเกี่ยว แล้วก็มีความที่แบบ
อา ความเรียล มันมีความเรียลที่
มี
เรียลที่แบบว่า คือถ้าใครที่เป็นผู้ใหญ่เว้ย จะเข้าใจในความทุกข์ทรมานของตัวเอกมาก ๆ
คือ คือ
<chuckles>
คือภาคนั้นอ่ะ เดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่า เอ้ย มันก็แข่งเหมือนกันนะพี่ แต่ทำไมพี่ถึงอคติกับ Overdress Overdress มันไม่มีเหนือธรรมชาติอ่ะ
มันไม่มีเหนือธรรมชาติ ใช่ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเราเห็นได้ ได้ชัดว่า energy ของคุณชินเนี่ย เวลาเล่นการ์ดเราค่อนข้างรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ย เหมือน
คือ
เขาเป็นหนึ่งเดียวกับเด็ก
energy energy
อา
energy ในเรื่องอ่ะ ในตัวละครที่แบบสื่อมา มันกระทบถึงเราเว้ย แล้วทำให้ผมอ่ะ ซื้อ full deck ที่เป็นญี่ปุ่นมาเล่น คือ คือผม ผม ผมถึงขั้นเสียตังค์ไปซื้อเลยนะเว้ย แต่ว่า Overdress เนี่ย ผมไม่ ผมไม่ได้ซื้อเลยนะ ผมซื้อตั้งแต่ เอ่อ starter deck อ่ะ สี่
อืม
สี่ สี่อันอ่ะ
เข้าใจ
แค่นั้นอ่ะ แค่นั้นแหละ ซื้อแค่ starter deck อ่ะ
Starter
คือคือผมไม่ไม่ได้ซื้อ
โอเค
full เลยนะ ก็เลยรู้สึกว่า Overdress มันไม่ใช่ทาง แล้วก็มามาดูดี
มันไม่ใช่ทาง
วาย ดี วาย ดีวาย
ดีวาย
ซีเนี่ย เพราะว่ามันเริ่มมีการแบบเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวก็เลยแบบเออกลับมาดูดีกว่า โอเค เรามาต่อที่
เรียกได้ว่า
ดี วายซี
อ่า
ดีกว่านะครับ เชิญน้องคิว
ดี วายซี โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่จะมา ดี วาย ซี นะ เรามาพูดถึงดาวเคลหลังจากเข้า Overdress กันก่อน ถ้าใครจำได้รู้สึกว่าผมจำไม่ได้นะว่าภาคที่โคโน่มันทำให้กีเซ่มันหายไปมันเป็นภาคไหน
ได้
เพราะว่าผมไม่ได้ดู
G next G next G next
ภาค ตาไต อ่าใช่
G next G next
หลังจากที่กีเซ่หายไปเนี่ย เมไซยาบอกว่าโอเค ดาวเคลเนี่ยคงไม่ต้องการการอวยพรจากเราแล้ว เมไซยาเลยชิ่งหายหายไปเลยครับ ชิ่งหายไปปุ๊บดาวเคก็เลยแบบอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่มีพรแล้วกูไม่มีพรจากเมไซยาแล้วดาวเคก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงครับมีภัยพิบัติต่างๆนานาเกิดขึ้นนะครับจากการที่ตอนแรกมันแบ่งแยกเป็น clan เนี่ยมันก็เลยแบบเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้นจนโอเคเหมือนมันเป็นถ้าเทียบกับโลกเราเหมือนเป็นการวิวัฒนาการเพื่อเอาตัวรอดนะครับอ่าจนผลสุดท้ายจาก clan ก็เลยถูกทำให้ดาวเคลเนี่ยเหลือแค่ปัดรวมเป็นประเทศไม่มีการแบ่งแยก clan แล้ว
อ่ากลายเป็น nation
นี่คือโอเดใช่เป็น
กลายเป็น nation
nation นะครับประมาณนั้น
พูดง่ายๆว่าไอ nation ที่ยังเป็นชื่อเดิมอยู่ก็คือ Dragon Empire กับเคส <laughs> นอกนั้นเปลี่ยน นอกนั้นเปลี่ยนหมดเลย นอกนั้นเปลี่ยนหมดเลยนะ
ใช่ครับอ่าทีนี้เนี่ยเรานั่นคือสาเหตุที่ทำให้การเล่นของมันเนี่ยก็เลยเปลี่ยนไปมีระบบอะไร
Nation เสร็จแล้วมันจะมีเรื่องวิธีการเล่น
อ่าเชิญ
วิธีการเล่นแบบใหม่ก็คือมี ride deck อ่าศูนย์ถึงเกรดสามเกรดศูนย์ถึงเกรดสามอยู่ข้างแยกแยกออกจาก deck เลยนะ ride deck แล้วก็จะมี main deck ตอนนี้เกรดกฎใหม่ก็คือ ride deck ต้องมีอ่า ride deck ต้องมีสี่ใบ แล้วก็ main deck ต้องมีห้าสิบใบ แล้วก็อ่าใน deck เนี่ยจะมี over trigger หรือไม่มีก็ได้ แต่ว่ามีไว้ปลอดภัยกว่า เพราะว่า over trigger เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าแรง
คุณ กำลังกำกำลังบอกว่าคุณกำลังเอาใบพลิกเกมใบใบเดียวออกผมว่ามันก็ดูแปลกๆนะ
เออ
<laughs>
คุณคุณจะบอกว่าหนึ่งในห้าสิบมันไม่ออกหรอก เชื่อผม เดี๋ยวคุณจั่วมันก็เจอเองนะครับผมเป็นผมเป็นตลอดนะครับ จั่วก็เจอ over trigger นะครับ ก็
นั่นแหละครับ
อ่ะ
นั่นแหละครับก็เลยเป็นการที่ทำให้เกิดการมีขึ้นภาคใหม่เป็น Overdress แล้วก็มีการ reformat ขึ้นพร้อมกับมี lore ใหม่ที่เราอ่า Blaster Blade Kagero เอ้ย Blaster Blade Overlord Phantom Buster นะครับกลายเป็นตำนานนะอ่า
อ่า
เขาถือว่าคนพวกเนี่ยเป็นตำนานไปไปแล้วสำหรับดาวเคลมันคือเรื่องเล่าครับเรื่องเล่าสามารถที่จะถูกบิดได้ตลอดเวลานั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไม
อืม
skill ของภาคดีพวก unit เก่าๆมันถึงไม่เหมือนเดิมนะ
อ่า
อ่า
เราข้ามสู่ภาคดีไปภาคอ่า ดี วาย ซี กันเลยดีกว่า
Device
เพราะว่า
โอเค
เวลาเราเหลือนิดเดียวละกระชั้นชิด
เวลาเราเล่นเดียวโอเคครับเรามาพูดถึงเรื่องว่า Device C กันดีกว่าครับหรือ ที่เราต้องบอกว่า
เป็นภาคปัจจุบัน
มันคือเป็นภาคที่เอาตรงๆคือผมชอบมากเลยนะชอบมากๆด้วย
อ่า อ่าเชิญ
มันเริ่มมาจากการที่ว่ามันจะมีผู้ถูกเลือกนะครับ ตามแต่ละแต่ละ clan นะครับ
แต่ละ nation แต่ละ
ซึ่ง
nation อ่า
ใช่แต่ละ nation เออใช่ผมเมาผมเมาจริง <chuckles> โอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอเคครับใน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมช่วยแก้ เดี๋ยวผมช่วยแก้ อ่ะ เชิญเชิญเชิญ
ตามแต่ละ nation จากนั้นนะครับ ซึ่งคู่ถูกถูกเลือกเนี่ยเขาก็จะมีฉายา unit ที่ถูกเลือกมา
อ่า
แล้วเขาก็จะเฟ้นหาผู้ใช้ที่ตรงกับฉายานั้น อ่า
อ่า คือใน
ทำไมมันคุ้นๆเหมือน
เหมือนเฟดเหมือนเฟด
ทำไมมันคุ้นๆเหมือนเมะบางเรื่องวะ
เหมือนเฟด เหมือนเฟด ศึก ศึก
<chuckles>
ศึก ศึกชิงจอก พูด พูดอย่างนี้ว่า ดี วาย ซี มันคือศึกชิงความต้องการของตัวเอง ผมจะไม่ spoil ผมจะพูดว่า format เนี้ย มันมี unit ที่เรียกว่าชะตากร มันคือ มันคือชะตากรรมที่เหล่าตัวเอกทั้งหกจะต้องเผชิญ และ เอ่อ การ์ดหกใบนั้นก็คือ มีความใกล้เคียงกับเหล่าตัวเอกทั้งหกนั้น ว่า อ่าบาง
ใช่ครับ
บางคนมีความพยายามที่จะเป็นคนแบบนี้ อ่า unit นั้นก็มีความที่ว่า story ใกล้เคียงกับ
ใกล้เคียงกันอา
เอ่อ กับตัวเอกคนนั้นก็เลยเลือกตัวเอกคนนั้นอะไรประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือทั้งหมด
อะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะ
ใช
ส่ว่น ดี วาย Skill เนี่ย ก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียวในเกมนั้นเลย
ใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อเกมครับคือคุณกดไปแล้วปุ๊บ
อ่าประมาณนั้น
ทั้งเกมนั้น ยู ไอ skill คุณไม่สามารถกดได้แล้ว หรือถ้าให้พูดง่ายๆครับ คือเป็นไพ่ตาย
อ่า
อ่าไพ่เป็นไพ่ตายครับ แต่ว่ามันจะมี skill ของแต่ละ turn ที่ทุกๆคนเนี่ยกดได้อยู่แล้ว ดี วาย ก็เหมือนเป็น skill เพิ่มเติมที่เอาไว้กดดันคู่ต่อสู้หรือปิดเกมนั่นเองนะ
เอา เอาง่ายๆว่า
อืม
ไอ ดี วาย Skill ก็เหมือนเวลาคุณประกาศ Final Turn อะ แต่ถ้าคุณประกาศ Final Turn แล้วมันไม่จบก็คือคุณอาจจะแพ้อะครับ โอเค
อืม
อันนี้ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับอนิเมะที่มีชื่อว่า Cardfight Vanguard DivineZ
Vanguard
แล้วเดี๋ยวเราจะต่อท้ายเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการ์ดของฝั่งไทยแล้วฝั่งญี่ปุ่นเราจะพูดกันไม่เยอะนะครับ
โอเค
เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้าใจกันว่าทำไม เอ่อ ทำไมการ์ดญี่ปุ่นถึงแพงกว่าการ์ดไทย แล้วทำไมการ์ดไทยถึงมีคุณภาพที่ไม่เหมาะสมกับราคาที่ขาย ผมจะพูดอย่างนี้ว่าผมไม่ได้ซื้อการ์ดไทยเลย ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึง จริงๆเนี่ย เอ่อ ระบบการผลิตการ์ดของประเทศไทยเนี่ย ผมต้องพูดเลยว่า จริงๆ มัน มัน มันสามารถทำได้ดี ดีเท่ากับฝั่งญี่ปุ่นเลยนะหรืออาจจะทำได้ดีกว่านั้นด้วย
มันสามารถ ทำให้ดีได้ อืม ผมมั่นใจว่ามันทำได้เว้ย แต่ว่า เอ่อ ผมได้ยินนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นการ์ดไทย อ่า
อ่า
ผมเคยอ่านในเพจเพจหนึ่ง อ่า ในเพจเขาเคยบอกไว้ว่า เอ่อ เขาดีลไว้กับบริษัททำไว้ แล้วมันยังไม่หมดสัญญา แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคุณขึ้นราคาวะครับ ทั้งที่ขึ้นภาคใหม่แต่ใช้บริใช้บริษัททำโรงงานเดิมนะทำ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมราคามันพุ่งวะ อันนี้คือผมงงอยู่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสำหรับของไทยนะครับ อ่า
อ่า ส่วนของญี่ปุ่นเนี่ย ผมเป็นคนที่เก็บการ์ดญี่ปุ่นมาตั้งแต่สมัย G-Next อ่า ตั้งแต่สมัย Vanguard G แล้วก็ G-Next คือผมไม่แน่ใจว่า เอ่อ คือ คือการ์ดของญี่ปุ่นน่ะจะมีความแข็ง ผมเคย ผมเคยทำการ์ดงอมาครั้งหนึ่ง แต่มันไม่มีรอยพับหรือรอยงอเลย อันนี้คือการ์ดของญี่ปุ่นนะ แต่
เออใช่
ตัด ตัด ตัดมาที่
พูดถึงการ์ด
ตัดมาที่การ์ดไทยอ่ะ ผมเคยทำงอ
การ์ดไทย โอ้โห
แม่งมีรอยงอ
เอางี้ครับ ผมพูดง่ายๆนะ การ์ดญี่ปุ่นเนี่ย ผมไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนเล่นญี่ปุ่น แต่ว่าผมเคย อ่า ซื้อการ์ดไทย แต่ว่าเขาเอาการ์ดญี่ปุ่นเนี่ย มาห่อให้ แล้วผมลองแตะดูเว้ย ไอ้เชี่ย สุดยอดว่ะ
แข็งแข็ง
คนละเรื่องอะครับ
แข็ง แข็งแข็ง
คน มัน มันคนละเรื่องแล้วคือผมจะพูดได้ง่ายนะ ฟอยล์การ์ดไทยบัดซบมาก ผมพูดคำนี้เลย ฟอยล์คือแบบงอแบบ คุณคิด feel ภาพกระดาษโง่ๆย้ำนะ กระดาษโง่ๆ
อ่า
กระดาษโง่ๆครับ ที่มันแค่แบบเป็นวับวิบวับวิบวับแล้วมันงงๆอ่ะ ผมแบบ ฟอยล์ทำได้แค่นี้เหรอ ฟอยล์ไทยเนี่ย
เออ
นั่นแหละครับ
คือพูด
การ์ดไทย
พูด พูดก็พูดเลยนะ เอส พีเอส
<chuckles>
พี ของการ์ดไทยอ่ะ แม่งเหมือน rare ของการ์ดญี่ปุ่นอ่ะ <laughs> คือ คือมัน
โอ้
คือ คือมัน มันได้แค่นั้นเหรอ ผม ผมว่ามัน มันจะได้มากกว่านั้นนะ คือผมไม่ได้ว่าผู้ผลิตนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันได้แค่นี้จริงๆเหรอ คือ คือเราไม่อยากจะไปแบบใส่ไฟมากเกินไปใช่ไหม แต่เราเห็นการ์ดไทยแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่น่าเก็บอ่ะ คือคุณเข้าใจไหมว่าเราเล่นการ์ดไทยอ่ะ
ทุกคน นั่นแหละ
เราเอาไปแข่งอ่ะ เราแข่งได้แค่เฉพาะอยู่ในไทยอ่ะ รู้ป่ะ แต่การ์ดยุ่นอ่ะเราแข่งในไทยเสร็จเราไปต่อที่ยุ่นได้อ่ะ
อืม เราไปต่อที่ยุ่นได้ ใช่และหลาย
เออ
ๆ ประเทศที่แข่งยุ่นเราก็สามารถที่จะแข่งไปเล่นกับเขาได้เหมือน เหมือนได้เหมือนกัน อืม
ใช่ ก็
นั่นแหละครับ
ประมาณนี้ว่าความต่างทำไมราคามันต่าง มันคือความสวยและความพึงพอใจ เข้าใจไหมว่าคือเรทการ์ดเนี่ยมันอาจจะแบบ เฮ้ย Secret Rare หายาก ราคาในไทย สี่ห้าพัน จริงๆ จริงๆมันไม่ควรจะถึงด้วยซ้ำนะ แต่นั่นแหละ มันเป็นเรทที่เขาตี
อืม
ตีมาแบบเพื่อที่จะเทียบกับญี่ปุ่น แต่ว่าอัตราความสวยมันแบบ มันไม่ค่อยเข้าตานะ
มันไม่ค่อยเข้าตา
คือถ้าถ้าถ้า ถ้าคุณ ถ้าคุณลองเอามาเทียบแบบ Secret Rare หรือ ดี เอส D D ดี แอล เอส อาร์ เนี่ย คือมันต่างกันมากเลย คุณ คุณลอง คุณลองไปหาไป
แค่การ์ด
ไปหาไปหา
ปัก
ไปหาเทียบก็ได้ คือการ์ดของฝั่ง ฝั่งยิป อ่า ฝั่งยุโรปก็มี ฝั่งยุโรปที่เป็น ดี แอลอ่า
อืม
ดี แอล เอส อาร์ เนี่ย สวยพอๆกับฝั่งญี่ปุ่นเลยนะ สวยพอๆกันเลยนะ ผมบอกให้
ผมว่าไม่ต้องถึงขั้น rare หรอกครับเอาแค่การ์ดธรรมดา rate โง่ๆครับมาเทียบกันอ่ะคุณก็เห็นความเห็นความต่างละ
เรทเรท
อืม
เรทโง่ๆอาจจะเทียบได้ ได้กับไอ้เรื่องของคุณภาพการ์ด แต่ถ้าเรท rare เทียบได้อันเนี้ยควร ควรจะมาเทียบ แล้วเทียบให้เห็นภาพคือเรท
อืม
เรท เอส พี แล้วกัน เพราะว่าการ์ดไทยผมเห็นหลายๆคนอะตามหา เอส พี เพราะว่ามันหรูมันสวย มันดู มันดูมันดูโอเคกว่าที่มันเรทปกติ
อ๋อ แต่ว่า
อ่า
ราคานี่ก็ปั่นพอๆกับญี่ปุ่นเลยเลยนะแม้ว่าจะเพิ่งเข้าภาคดีผมเห็นแบบขายแบบโอ้โห
คุณ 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 คุณอยากรู้ไหมว่าราคา Full Deck ของการ์ดไทยอ่ะ แบบ Full เอส พี อ่ะ ราคาเท่าไหร่ ราคา ห้าพันห้าร้อย
<chuckles>
ห้าพันห้าร้อย เลยนะครับ ห้าพันห้าร้อยนะครับ
คุณซื้อเด็กญี่ปุ่นได้นะครับคุณซื้อเด็กญี่ปุ่นที่ไม่ได้แบบคือคุณซื้อ
ห้าพัน
deck ญี่ปุ่นที่ไม่ได้แบบ tier สูงๆมากคือ tier กลางๆได้อะได้อะครับ
ไอ้ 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 ห้าพันห้าร้อย
อืม
เนี่ย ซื้อแบงมิว full ได้นะ เห็นคนขายแบงมิว สามพัน อยู่ แบง แบงมิวญี่ปุ่นอ่ะ
นั่นแหละครับ
เออ นั่นแหละครับ ก็เก็บ อ่า ฝากไว้ให้คิดว่าถ้าคุณอยากเปิดการ์ดไทยเพื่อจะไปแข่งแวนไทยใน ใน ในไทยก็แล้วแต่ แต่ผมมองว่าไม่คุ้ม
แต่ผมมองว่า
ไม่คุ้ม
สำหรับผมเนี่ยที่เป็นคนเล่นการ์ดไทยนะครับทุกวันนี้นะครับผมตั้งมั่นตั้งหลังภาค V เลยนะคือ V V จบขึ้นดีปุ๊บเนี่ยผมตั้งมั่นเลยว่าผมไม่สนหรูเว้ยผมเอาแค่แบบว่าเอ่อตบตีกับชาวบ้านได้พอแล้วส่วนเรื่องหรูผมตัดทิ้งผมขอแค่ว่า sleeve ผมสวยแบบแบบที่ผมอยากอยากใช้ก็จบแค่นั้นเลย
อ่า โอเค
<chuckles>
ประมาณนั้นแหละ แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมที่จะกด Subscribe กด Like กด share แล้วก็คอมเมนต์ไว้หน่อยว่าชอบเล่นการ์ดไทยหรือชอบเล่นการ์ดญี่ปุ่นมากกว่ากันนะครับ ด้วยเหตุผลอะไร แล้วก็แน่นอนว่าอย่า toxic ใส่กันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณ toxic มาก็ เจอกันผมจะแบนคุณ <laughs> ไปแล้ว
<laughs> โอเคสวัสดีครับ